แน่นอน ในฐานะนักวิเคราะห์ข้อมูลแนวโน้มการตลาด ผมจะนำเสนอการวิเคราะห์ และแนวทางการตลาดสำหรับตลาดพระเครื่องในยุคดิจิทัล โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนครับ บทวิเคราะห์ จากกุฏิสู่หน้าจอ การเปลี่ยนผ่านของตลาดพระเครื่องไทยในยุคดิจิทัล ตลาดพระเครื่องของไทยเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาล และมีวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกมายาวนาน การซื้อขายในอดีตอาศัยความไว้วางใจหรือ trust และสายตาของผู้เชี่ยวชาญเซียนพระเป็นหลัก แหล่งซื้อขายจะจำกัดอยู่แค่ในสนามพระหรือแผงพระต่างๆ แต่การมาถึงของยุคดิจิทัล และทลายข้อจำกัดเหล่านี้ และสร้างภูมิทัศน์ใหม่ให้กับวงการอย่างสิ้นเชิง บทวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูลและแนวโน้มปัจจุบัน Data and Trends Analysis หนึ่ง. การย้ายแพลตฟอร์ม จากสนามพระสู่โซเชียลมีเดีย แหล่งซื้อขายหลักที่ย้ายมาสู่ Facebook Group ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีการซื้อขาย แลกเปลี่ยนและประมูลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Live Commerce คือหัวใจ การไลฟ์สดกลายเป็นช่องทางการขายที่ได้รับความนิยมสูงสุด เพราะสามารถนำเสนอพระเครื่องได้แบบเรียลไทม์สร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้ทันที และที่สำคัญคือสามารถสร้างบรรยากาศของการประมูลที่เร้าใจ ได้ไม่ต่างจากสนามพระจริง สอง. การเปลี่ยนแปลงของกลุ่มเป้าหมาย Audience Shift หนึ่ง. คนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการ จากเดิมที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นคนวัยกลางคนถึงสูงอายุ ปัจจุบันมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ Millennial และ Gen Z เข้ามาสนใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในมุมของความศรัทธา แต่ยังมองในมิติของศิลปะคือ art และการลงทุนที่เป็น investment ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ สอง. ตลาดสากล ชาวต่างชาติโดยเฉพาะในเอเชีย จีน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง มีความเชื่อและศรัทธาในพระเครื่องไทยสูงมาก แพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงและเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สาม. ความท้าทายในโลกดิจิทัล Digital Challenge หนึ่ง. วิกฤตความน่าเชื่อถือ การไม่เห็นองค์พระจริงทำให้ปัญหาพระเก๊หรือการหลอกลวงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเดิม ความน่าเชื่อถือของผู้ขายจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด สอง. การนำเสนอข้อมูล ข้อมูลพระเครื่องแต่ละรุ่นมีความซับซ้อน ทั้งประวัติการสร้าง มวลสาร พิมพ์ ตำหนิ การนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้น่าสนใจและเข้าใจง่ายบนพื้นที่จำกัดของหน้าจอ คือความท้าทาย แนวทางการตลาดและสู่การดิจิทัล หนึ่ง. สร้างแบรนด์แห่งความน่าเชื่อถือ สอง. พัฒนาคอนเทนต์ให้น่าสนใจ สาม. เลือกใช้แพลตฟอร์มอย่างมีกลยุทธ์ สี่. นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ บทสรุปและแนวโน้มในอนาคต หัวใจสำคัญของการตลาดพระเครื่องในยุคดิจิทัลคือ การผสมผสานระหว่างความน่าเชื่อถือ แบบดั้งเดิม กับวิธีการนำเสนอที่มาทันสมัย ผู้ที่สามารถสร้างตัวตนให้เป็นที่น่าเชื่อถือ บอกเล่าเรื่องราวได้น่าสนใจ และใช้เทคโนโลยีได้คล่องแคล่ว จะสามารถช่วงชิงความได้เปรียบในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนี้ได้ แนวโน้มในอนาคต เราอาจจะได้เห็นการนำเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนเข้ามาใช้ในการยืนยันและตรวจสอบความเป็นเจ้าของพระเครื่อง เพื่อแก้ปัญหาพระเก๊อย่างถาวร ตลาดยิ่งจะเปิดกว้างสู่ระดับสากลมากขึ้น และมูลค่าพระเครื่องจะไม่ถูกจำกัดอยู่ที่วงการความเชื่อ แต่จะถูกยอมรับในฐานะที่ทรัพย์สินทางเลือกที่มีคุณค่า ทั้งด้านใจและด้านการลงทุนอย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องที่อยู่กับวัฒนธรรมไทยมานานหลายร้อยปี แต่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชนิดที่เรียกว่าพลิกวงการเลยทีเดียวครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องของพระเครื่องครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพจำของวงการพระเครื่องในอดีตคืออะไร คือแผงพระตามวัดหรือสนามพระใหญ่ ๆ อย่างท่าพระจันทร์หรือพันทิพย์งามวงวาน คือเสียงเซียนพระ พูดคุยกันจอแจ คือการต้องใช้แว่นส่องพระส่องแล้วส่องอีก เพื่อดูตำหนิ ทุกอย่างมันคือโลกอนาล็อกที่จับต้องได้ ที่ขับเคลื่อนด้วยคำเดียวเลยครับ คือความไว้ใจ แต่แล้วโลก Digital ก็เข้ามา และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป จากแผงพระในโลกจริง มันถูกย้ายมาอยู่ใน Facebook กลุ่มที่มีสมาชิกเป็นแสนเป็นล้านคน ตลาดที่เคยเปิดปิดเป็นเวลากลายเป็นตลาดที่ซื้อขายกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือการไลฟ์สดครับ ภาพของเซียนพระที่เคยนั่งอยู่หลังแผง ตอนนี้มาอยู่หน้ากล้องมือถือ ส่องพระให้ดูกันแบบสดๆ ชัดถึงมวลสาร มีการประมูลแข่งกันด้วยคอมเมนต์ มันคือการยกสนามพระทั้งสนาม มาไว้ในมือของทุกคน ข้อมูลที่เราเห็นชัดเจนเลยว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กลุ่มการตลาดมันก็เปลี่ยนไปด้วย จากเดิมที่เราจะเห็นแต่นักสะสมรุ่นใหญ่ ตอนนี้มีคนรุ่นใหม่พวก millennial และ Gen Z เข้ามาสนใจเยอะขึ้นมาก ไม่ใช่แค่ในมุมของความศรัทธา แต่พวกเขามองในมิติของศิลปะที่น่าสะสม เป็นทรัพย์สินที่น่าลงทุน แถมตลาดมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยนะครับ ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในเอเชีย จีน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง เอาโอ้โหเขาซื้อเข้ามหาศาลเนี่ยครับกำลังซื้อเข้ามหาศาลมาก แต่แน่นอนว่าพอทุกอย่างมามาอยู่บนออนไลน์ ความท้าทายใหญ่ที่สุดก็ตามมาเหมือนเงา นั่นคือความน่าเชื่อถือละครับ จะทำยังไง ให้คนกล้าจ่ายเงินหลักหมื่นหลักแสนเพื่อเช่าพระที่เห็นแค่ผ่านหน้าจอ จะแก้ปัญหาพระเก๊ที่ระบาดได้ง่ายกว่าเดิมยังไงนี่แหละคือโจทย์ใหญ่ ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านในวงการนี้สะกับในยุค Digital หรืออยากจะกระโดดเข้ามา คุณต้องปรับตัวครับ และนี่คือแนวทางที่ผมวิเคราะห์ออกมา ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยคุณต้องสร้างแบรนด์แห่งความน่าเชื่อถือให้จับต้องได้ ไม่ใช่คิดพูดว่าแท้แน่นอน แต่ต้องมีใบรับรองจากสถาบันที่เชื่อถือได้ มีการรับประกันที่ชัดเจน โปรไฟล์คุณต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ การสร้างตัวตนที่ตรวจสอบได้นะจะช่วยลดกังวลของลูกค้าได้มาก ข้อที่สองนะครับ เลิกขายแค่พระ แต่จงขายเรื่องราว ตัวนี้พระเครื่องทุกองค์มี story ครับ ประวัติการสร้างมันเป็นยังไง เกจิอาจารย์ท่านมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง ทำคอนเทนต์ให้ความรู้สิครับ ทำคลิปสั้นๆ สอนดูตำหนิพระสมเด็จเบื้องต้น หรือ ห้า อันดับพระเครื่องสายเหนียว เพื่อสร้างฐานผู้ติดตามและวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ และลูกค้าก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ข้อที่ สาม ครับ ต้องเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกที่ถูกเวลา อยากสร้างชุมชนเหนียวแน่นไปที่ Facebook Group อยากปิดการขายเร็วๆ ต้องไลฟ์สดสิครับ อยากเข้าถึงคนรุ่นใหม่ทำคลิปเท่ๆใน TikTok หรือ Reels ครับ อยากเจาะลึกให้ความรู้สร้างบารมีทำช่อง YouTube เลย และที่สำคัญใช้ ไลน์ แอล เอ ไว้คุยกับลูกค้าประจำของคุณสิครับ อย่าใช้เครื่องมือเดียวสำหรับทุกอย่างนะครับ และสุดท้ายมองไปหน้าด้วยเทคโนโลยี ลองคิดดูสิครับว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีเว็บไซต์ที่เป็นฐานข้อมูลพระเครื่อง ให้คนมาค้นคว้าได้ หรือถ้าในอนาคตเราใช้เทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนเข้ามาช่วยในการยืนยันและตรวจสอบความเป็นเจ้าของพระเครื่องเพื่อแก้ปัญหาพระเก๊อย่างถาวร ตลาดยิ่งจะเปิดกว้างสู่ระดับสากลมากขึ้น และมูลค่าพระเครื่องจะไม่ถูกจำกัดจะอยู่ที่วงการความเชื่อ แต่จะถูกยอมรับในฐานะที่ทรัพย์สินทางเลือกที่มีคุณค่าทางด้านใจ และการลงทุนอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับ